นะพี่อืมปาด
<laughs> ใหญ่กว่ามืออีกอ่ะ
ใหญ่มาก
เขาปลูกยังไงวะ
อ๋อสะอ่อนเนาะ
ใหญ่กว่าคนใหญ่กว่ามือคน
จับได้ไหม
รีวิว
จับได้ไหม
รีวิวทุกคนดู นี่คือสาลี่ญี่ปุ่น なし น้ำเยอะแล้วมันน้ำหนักมันเยอะเพราะมันน้ำมันเยอะนะ
อืม ใช่ไหม อืม
เอาลูกช้ำเอาลูกมีรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกเรากิน
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่กี่วันก็หมดแล้ว ฝนตก สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกนะ <laughs> เดินไปซื้อสาลี่อ่ะ ไปนะ <laughs> มอนั้นเปล่าวะดูผู้เปล่า เออ บรรยากาศ เหมือนจะหยุดตกไปพักหนึ่ง
งานที่
เนาะช่วงที่เราตื่นนะ
น้องก็คิดว่ามันหยุดตกแล้วนี่
เออพี่ก็คิดว่ามันหยุดตกแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วตกอีกเลย
ลมอะไรน่ารักมันมันก็ไม่เป็น
ไม่เป็นลมหน่อยๆละวันนี้ไม่ใส่มาใส่มันง่าย มากันสองคนนะจ๊ะเราจะเดินไปที่ สวนคุณยาย ขายอยู่สวนเลย ไม่มีภาษี ถูกมากลูกสด <laughs> น้ำเยอะและหวานฉ่ำเลย
เห็นพี่ใหม่ซื้อไปเจอแต่ลูกใหญ่ๆลูกแถมก็มีแต่ลูกใหญ่ๆจริงวันนั้นเราซื้อไปน่ะลูกเล็กมากเลยนะพี่หนิง
เออ ตอนนั้นมันมันยังมันยังไม่ใหญ่ไงแต่เนี่ยมันใหญ่แล้วเนี่ย เข้าเดือนกันยาแล้ว
โอ้ค่ะ
เจอแต่ลูกใหญ่ๆอ้วนๆแล้วป่ะ โอ้ร้อนค่ะ
อะไรอ่ะไส้เดือนเหรออุ้ย
นะ
อะไรอยู่คนนี้
ไม่เห็น อย่าไปใกล้มัน ไม่เคยเห็นไส้เดือนญี่ปุ่น
โอ้มัน ขึ้นตั้งหินขึ้นตั้งหินดู
เอามันเก่งดี เดิน ตากฝนไม่ได้ตากฝนที่แรกว่าจะตากฝนแหละ เอามายืนเอามายืนดูโอ้โหถ้าตากแบบเปียกแน่เลย
ตอนแรกนะน้องคิดว่าจะเดินไปไม่ไม่เอาร่มมาไงแต่พอเอาขยะไปทิ้งเมื่อกี้มันตัวสิตกเลย
เออ พี่ก็พี่ก็เอามืออันนี้ดูมันก็พี่ก็ลงมาเดินดูเอาเปียกกินได้นี่เลยกลับไปเอาลง แก
อ๋อ
คุณยายแกตัดสวนข้างหอเราไปแล้ว เพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลูกนานแล้วแบบมันแก่แล้วแบบมันให้ลูกไม่เยอะอย่างเงี้ย
เสร็จ อ๋อ
แกก็ตัดออก
อ๋อที่นั่นเหรอที่เขาถางหญ้าใหม่น่ะเหรอ
ใช่ใช่ เห็นไหมที่มันเคยอยู่ข้างหอเราเนี่ยก็เหลือสวนตัวนี้แล้วก็สวนฝั่งโน้น
เออเออวะ อู้จำภาพเดิมไม่ได้เลยน้องมาเขาก็นั่นแล้วเนาะ
เออเนาะ
เนาะ
เนี่ยก็เหลือสวนตัวนี้นี่แล้วก็สวนมีอีกฝั่งโน้นเห็นไหมเนาะ
อ๋อ นู่นเหรอของแกหมดใช่ไหม
เออใช่ก็ของแกหมดเลย เขาก็มารับเขาก็มารับอยู่นี่นะไปขายต่อพวกพ่อค้าอะไรเงี้ย รับไปขายแต่เรามาซื้ออยู่สวนไงมันก็จะถูกกว่า สวนสาลี่นะ จะมีสองสวนเนาะเหลือสองสวนนี่แหละ ลูกพลับก็มี ปลูกแซมกัน
แกน่าจะปลูกหลายๆอันเนาะจริงๆแกไม่ซื้อไปเลยว่าแกกินหรือยัง
ยังยังยัง
อืม
ต้องเหลือต้องลุ้นว่าจะเหลือให้เราไหม
เออยิ่งกลัวมันไม่เหลืออยู่
เพราะว่าวันธรรมดาไง มันจะทุกคนร้านคุณยาย อยู่ใกล้สวน
สาลี่เลย
มันแสดงว่ามันมีรถแมวมารับแน่เลยเนาะ รับของไปส่ง
ทำที่ไหนอ๋อไม่จะไม่เห็นนะ มีกระเจี๊ยบโอ้ยอยากกินต้มน้ำกระเจี๊ยบเนาะ
เนาะเขาไม่กินเหมือนเรา
ก็ไม่กินเหรอ
หรือเหลืออยู่เหลือตั้งเยอะนะ
มันถุงมันถุงเหรอของอ้าลูกใหญ่มาก
เห็นไหม คอนนิจิวะ
เดียวอ่ะ
<laughs> วางลงกัน ลูกใหญ่มากเลย เนี่ย ถามใครเอาไหม ลูกใหญ่มากโอเคนี่
大きいやつしかない。
โอเค โออิชิ
เออบ่เป็นหยังไปหันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปกินน้ำ
หาคนเอาของ
บ่หยัง
<laughs> ว่าเลย
อันนี้นี่
これだと、
เออ
ちょっと傷でこれ大きいけどせんえん。
เออแล้วจะมีตัวไปให้กินน้ำ
เอาคนละโลใช่ไหม
เออต้องมีรักกัน
เอาคนละโล
ได้สามลูก
นี่ให้แกสร้างให้ใหม่อยู่แกเอาลูกใหม่ให้
ที่จริงเอากิโลเอาโลนึง
อืม
น้องเอา
เอากี่กิโลพี่ก็อยากได้สองอยู่นะ
เอออยากได้สองอ่ะน้องเอาสองเอาสองได้
<laughs> พี่ก็เอาสองพี่เตรียมตังค์มาสองพัน
โอเค
ちょっとここ、こういう傷、
อ๋อ
花で、大きい。
อืม อืม
เอาน้องเอาสอง
อืมนี่กิโลอันนี้กิโลยงกิโล
ยงกิโลเด็ก ยงกิโล
ยงกิโลดิ
よんキロ。
ให้ยงกิโล
これはよんキロ欲しい。
อิจิอิจิอิจิยง
อิจิ อิจิอิจิ
よん。
อ่าこれは いちキロですか
これにキロ。
にキロอ๋อแต่ว่ามันลูกใหญ่
อ๋อนี่กิโล อืม
にキロอืม
あれも、あれせんえん。
อ๋อเสียเอง
อืม
これ千円
うん。
อืม
นี่เซนเอง
これせんえん。
เอาเซนเองเหมือนกันอันนี้ที่
อืม
แล้วก็แต่ว่าสองกิโลเหรอพันหนึ่ง
เออ
อ๋อ
สองกิโลพันหนึ่งมันลูกใหญ่แต่ก็มันอันนี้นิดนึงแกว่า มันจะช้ำนิดนึงที่แกให้ดูนะ
อ๋อ
สองกิโลพันหนึ่งก็คุ้มกว่า
เอ้ยมันก็เอาแล้วนะหญิง
เนาะ
สองกิโลเซนเองนะ
เอาแล้วเนาะ <laughs> สองกิโลหนึ่งพัน อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลหนึ่งพัน
สองกิโลเป็นอินใช่ไหม
อืม เพราะว่าแกว่าเห็นไหม มันลูกใหญ่แล้วก็แบบมันมีรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไร
มันมันลูกใหญ่เกินอ๋อ
เรากินได้ <laughs> โอ้ใหญ่จ้ะ รีวิวซิรีวิวซิ
โอ้
<laughs> รีวิวเลย
ไม่กล้ารีวิวถ้าพูดได้มันจะพูดอยู่นะ ว้า
<laughs> ใหญ่กว่ามืออีกอ่ะ
ใหญ่มาก
เขาปลูกยังไงวะ
อ๋อ
ใหญ่กว่าคนนะใหญ่กว่ามือคน
จับได้ไหม
รีวิว รีวิวทุกคนดู <laughs> นี่คือสาลี่ญี่ปุ่น
なし
น้ำเยอะแล้วมันน้ำหนักมันเยอะเพราะมันน้ำมันเยอะ เอาลูกช้ำเอาลูกมีรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกเรากิน ไม่กี่วันก็หมดแล้ว <laughs> แต่มันลูกใหญ่มากอ่ะ
เนาะ จริง อ๋อ
พี่ก็เตรียมมาสองพันเผื่อพี่อยาก
ตอนแรก
พี่เผื่อพี่อยากได้อีกอ่ะ พี่ก็เตรียมมาสองพันเยนอ่ะ
ตอน ตอนแรกเอามาแบบซื้อมานั่งเฉยๆนั่น
โอ้
อืม เอาใหญ่เลย
ลูกใหญ่ มีมันมีรถแมวมามารับอยู่นี่แน่เลยเห็นไหมรถแมวก็เป็นรูปที่มันเป็นรถส่งของน่ะ
ค่ะ
อืม
เอาอยู่ไหมเอาถุงไหม
เอานะ
อะไร
ถือร่ม
ไม่กิโล อืม
เอาแถม
一つずつおまけ。
โอมาเกะแปลว่าอะไร
อืม
โอมาเกะ
ของแถมหรือของฝาก
อ๋ออ๋อ ที่จะสิโอมาเกะ
<laughs>
ว้า
ใหญ่ โอเค
โอเค
<laughs>
タイでちょっと小さいです。
นี่เราน่าจะเอา ถุงอันนั้นใส่ก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้ว อยากจะบอกว่าใหญ่มากอันเนี้ยเป็นลูกที่แกแถม คุณยายแกแถมมาให้ ส่วนอันเนี้ย สองถุงถุงอันเนี้ยสองกิโลหนึ่งพันเยน คุณยายบอกว่ามันจะมีรอยนิดหน่อยอย่างเงี้ยมีรอยนิดหน่อยเห็นไหมรอยนิดหน่อยแต่คือเราไม่เป็นไรกินได้แล้วก็เอาสองกิโลหนึ่งพัน เนี่ย ดูสิ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ถ้าแบบ ไปซื้อตามห้างนะจะตกลูกหนึ่งอ่ะ สามร้อยเกือบสามร้อยสี่ร้อยเลยนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นแค่ลูกเล็กๆนะก็ ร้อยเกือบสองร้อยแล้ว อันเนี้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม หวานฉ่ำเอาแช่เย็นไว้ดีกว่า โอ้ฝานกินโอ้ย มีที่แช่ไหมเอ่ยฝากเพื่อนไว้ก่อน น้ำเพื่อน โอ้ยมาจ้ามาจ้า โอ้ย なし sorry โออิชิ เราก็จะมาฝานลูกแถมกัน ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่ คุณยายบอกว่ามันจะใหญ่ช่วง เดือนเก้าวันนี้ก็เป็นวันที่สองกันยาสองเดือนเก้าขนาดแค่วันที่สองนะเด้ ดูสิ มันอลังขนาดไหน ฝานกัน ไกลๆจะได้มองเห็น จะไม่ฝาน นาชิ งับ นะคะที่วาง ฝานนาชิ เนาะติด ต้องกินแบบแช่เย็นมันจะอร่อย อันนี้หิวมาก เดินไปซื้อตากฝนไป ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะ เป็นที่ปอกเปลือก แบบสำเร็จ ซื้อมาจากไดโซะ เพื่อนซื้อมา โอ้ คักขนาดนี้ ใหญ่กว่ามืออีกอะ เอาไปปลูกที่ไทยจะได้เหมือนเขาไหม ใหญ่กว่ามือเราอีกนะทุกคนดูสิ โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะเราไปไหนไกลไม่ได้เราก็จะไปใกล้ๆ อันเนี้ยคือร้านอยู่ใกล้หอสวนอยู่ใกล้หอด้วย แล้วก็เลยไปซื้อ ปกติก็ซื้อกับคุณยายแกทุกปีเลยคือ มันคุ้มแล้วก็มันถูกแล้วคุณยายใจดีด้วยแบบ ไม่รู้สิแบบไปทุกครั้งแกจะแบบแถมให้อย่างเงี้ยเวลาไปซื้อ แกก็จะแถมให้ตลอดเลย ลูกค้าประจำ ขาประจำ ของเรานี่แหละ ใหญ่โตมโหฬาร แต่ออนซ้อนแค่นอ ไม่รู้ทำไมแค่นอ คนเราจะสับกัน ใกล้เรานะเราจะสับนะทุกคน นี่ น้ำฉ่ำมากเลย เพราะ ฟานเป็นวันนี้ เอาทีละนิดก็ได้เงียบ เอาพอดีคำ นี่ เห็นไหมทุกคนมันเยอะมาก มากินโซทุกคน อืม น้ำเยอะหวาน อร่อย หมด ได้ของกินละ อืม มันต้องแช่กินตอนเย็นๆตอนนี้คือมันไม่เย็น คืนนี้เราเอาแช่เย็นไว้กินอีกได้ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะชีวิตประจำวัน กินแล้วก็นอนแล้วก็อ่านหนังสือ ง่ายนะ นี่หนึ่งลูก เต็มจานเลย บ๊ายบายเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย